สวัสดีครับแฟนเพจภูเขียวโซลาร์เซลล์ครับ ติดตั้งเพิ่งเสร็จนะครับ บ่อบาดาล นะครับ นี่จะเป็นชุดติดตั้งเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเมื่อวานนี้นะครับ นี่นะครับเป็นโพลี6แผงนะครับเป็นปั๊ม AC DC 2 ระบบนะครับ ติดอยู่ท่ามกลางป่าอ้อยนะครับพอดี เจ้าของที่นาเขาไปเจอ ที่ติดไว้วันนั้นนะครับก็เลยติดต่อ นะครับติดต่อไปติดมาติดตรงนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับบ้านเดียวกันนะครับบ้านโป่งดินดำนะครับอำเภอภูเขียวนะครับ นี่กำลังล้างกระบะปูนนะครับนี่ครับน้ำ ยอดเลยนะครับ ยอดเลย ครับ นะครับ นี่นะครับเป็นระบบ เป็นโพลีนะครับโพลี6แผงนะครับ โอเค นี่นะครับ มาดู ตอนนี้ รอบอยู่ที่3,700 3,700โวลต์อยู่ที่208โวลต์นะครับ นี่นะโพลีก็ไม่ธรรมดานะครับ6แผง นะครับปริมาณน้ำนะครับ นะครับ สนใจติดต่อภูเขียวโซลาร์เซลล์นะครับ 0830823780 นะครับ นี่นะครับ คนจับไว้เลยนะครับไม่จับไว้เดี๋ยวสายยางหลุดครับ ยางแรงครับ นะครับ วันนี้ก็เก็บ แล้วก็จะ ทำให้มันละเบ็ดเสร็จให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ จะเกลี่ยปูนนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ